ฮัลโหล โมมน Happy Girl วันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะดูว่า เฮ้ย ทำไมโมดูแปลกตาไป ทำไมโมแต่งตัวแบบนี้ ทำไมโมเริ่มเปิดที่ห้องตัวเอง ก็คือโมรู้สึกว่าเราอะไปทัวร์กินเยอะแล้ว โมอยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งของโมบ้างว่า เฮ้ย จริงๆโมก็คือไม่ได้กินอย่างเดียวนะ โมอะออกกำลังกายด้วยเหมือนกัน หนึ่งในสิ่งที่โมทำนะ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด ก็คือ พิลาทิสค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญด้วย เดี๋ยวรอดูว่ามีใครมาเซอร์ไพรส์เรา บอกใบ้ไปเลยว่าสองคน ก่อนไปออกกำลังกายปกติ โมจะถ้าเป็นตอนเช้า ปกติโมอะถ้าใครติดตามโมมาตลอดจะเห็นว่าเฮ้ยวันๆนะโมไปทำนู่นทำนี่แบบเยอะแยะมาก เท่ากับว่าโมจะเหนื่อยตอนเย็น โมก็เลยเลือกที่จะชอบออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ แต่งตัวเตรียมพร้อมละ แล้วก็คือปกติก่อนไปออกกำลังกายนะทุกคนคือต้องทานอะไรบ้างแบบให้มีอะไรแบบในท้อง เพราะไม่งั้นมันจะไม่ไหวไม่มีแรง แล้วสิ่งที่เราทำไปมันจะสูญเปล่า วันนี้โมจะ ดื่มเชค อันนี้คุณแม่ใส่ไว้ให้แล้ว ตวงไว้ให้ดิบดีเลย ก่อนไปออกกำลังกายนะคะ นี่ขนาดเป็นแค่เชคนะ โมยังเผื่อเวลาแบบชั่วโมงนึงเลย เพราะบางทีมันจุกไง จริงๆมันก็ไม่ได้หลุดไปจากโมมน Happy Girl มากหรอก หลังจากที่ออกกำลังกายแล้ว ก็ยังมีร้านแบบ healthy ให้มันเข้าธีมวันนี้ healthy เดี๋ยวพากิน ทุกคนบอกว่าร้านนี้อร่อยมากโมอ่ะเคยจะไปแล้ว แต่ว่ารอบที่แล้วเขา เหมือนช่วงโควิดหนักๆแบบปีที่แล้วอะค่ะ เขาก็เลยรับแต่ take away อะไรเงี้ย แล้วโมอ่ะชวนเพื่อนไป เพื่อนขับรถไปถึงร้านแล้วนะ แบบโทรมา เฮ้ยเฮ้ยมึงแบบเขา take away แบบ only ว่ะ ก็คือหน่อย ร้านน่ารักมากด้วยแอบอิ่ม
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คือหลอกเขามาแล้วยังให้เขามารับอีก
เออใช่อุ้ยแล้ววันนี้เราเป็นธีมเดียวกันนะขาวดำ เราอยากข้ามไปกินข้าวเลยอ่ะ
ไม่ได้ บอกไว้แล้วว่าวันนี้จะมาในธีมออกกำลังกาย สวัสดีคุณครูนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ เฮ้ยเราแต่งตัวคล้ายกันอยู่นะ
ได้อยู่ อยู่ดีก็ตรงธีมโดยไม่ได้นัดหมาย
เออ
คลาสวันนี้นะคะ สอนโดยพรีมค่ะ
ทีมเนี่ยไปโรงเรียนเพื่อที่จะสอนพิลาทิสเพื่อที่จะได้ใบ certificate แล้วก็มาเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเวลาเรียนเราต้องเก็บชั่วโมงด้วย ก็เลย ต้องหา
เหยื่อ
เพื่อนๆต้องหาเหยื่อ มาเป็นลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็คือลูกศิษย์เบอร์หนึ่งเนี่ยอยู่ด้านหลังตรงนี้เนี่ย ก็คือพี่โม พี่บัวก็เคยโดนหลอกอยู่ประมาณสองครั้ง แล้วพี่บัวไม่มาอีกเลย
ก็คือต้องเก็บชั่วโมงกี่ชั่วโมงนะ
ร้อยกว่าชั่วโมงอ่ะ
ร้อยกว่าซึ่งโมแล้วเก้าสิบ
พี่โมเก้าสิบ
เออโมคือเยอะมาก
อีกสิบก็คือจะเป็นแม่พี่บัวแล้วก็พี่แพรวสลับกันไป
คือเอาจริงรู้สึกว่าพิลาทิสมันได้ทุกส่วนอะแล้วมันไม่ใช่เป็นคนเกลียดการออกกำลังกายหนักๆอะแบบต่อยมวยหรือไปวิ่งเคมาเริ่ม
อืมไม่ก็เดี๋ยวเราจะยืดกันเบาๆนี่แหละ เพราะว่าก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากเดี๋ยวจุก โอเค
เริ่มยืดค่ะ
ยืดคอค่ะ
ยืดคออีกแล้ว
ใช่พี่บัวชอบยืดคอ เริ่มจากตั้งตัวให้มั่นก่อนแล้วเขย่งขาหลังเล็กน้อย
อ่าฮะ
เหมือนแบบขอให้ขาหลังมันมั่นก่อน
อ่าโอ้โหฉันจะไม่คว่ำใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้คือพี่พี่ทำแล้วปะครั้งที่แล้วอันนี้ปะ
ไม่ความ ใช่ใช่มันโอเคนะมันได้ตรงนี้หมดเลย
อ่าฮะงั้นเอาตามจานเลยแล้วกัน
นี่นะ
อ่าฮะ
โอเค
จานขายาวอ่ะ
อาจารย์ขายาวจริง
เราไม่ถึง
อาจารย์วัดจากตัวเองไม่ได้นะคะมันคนละสปีชีส์กันเลยค่ะตอนเนี้ย
บ้าโอเคขย่งขาหลังขึ้นมาเล็กน้อยไม่ไม่ต้องมากนะแต่เหมือนให้รู้สึกว่าขาหลังมันมั่นมัน
อ่า โอเค
แบบมันปักไว้แน่นแล้วลองเลื่อนอันนี้ไปด้านหน้า
เราเราคือ
อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้หรืออย่างนี้ก่อนก็ได้เอาที่รู้สึกว่ามัน balance ได้ทดสอบความ
อ่าฮะ
balance ก่อนทำไปเห็นไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าอย่าลืมประคองตรงนี้ไว้ใช่ทุกอย่างเนี่ยจริงๆอันเนี้ยเรากำลังใช้ตรงนี้อยู่ด้วยเพื่อเป็นการแบบประคองไม่ให้ตัวเองแบบ
อ่าฮะ
ล้มอะ
พี่พูดเหงื่อแตกแล้วอะ
เริ่มเริ่มละเหงื่อเริ่มผุดละถ้าเมื่อกี้ท่าเองอะหอบเลยอะ
งอเข่าเอาเข่ากลับมาได้เออขึ้นมาหนึ่ง
โอ้ยอันนี้ทรมานมากเลย
พอลงออกมา โอเคพอเอาเข่าลงมามันทั้งตัวไง
เออเริ่มแล้วเหรอ
เริ่ม
เริ่มแล้วอ่ะถึงตามหมดแล้วอืมไหวเหรอเดี๋ยวก่อนดูก่อน
ตรงขอบก่อนไหม
ได้ดีโมแข็งแรง
ปุ่มปุ่มกันลื่นพอหรือเปล่า
แนะนำให้ผลักไว้ตรงขอบใช่
ฝั่งนี้นะ
ใช่ข้างเดียวนะ
ยังไงนะเนี่ยเหรอ
อ่ะเริ่มอย่างนี้นะ
อ่ะฮะ
งอขาข้างซ้ายมางอขาข้างซ้ายมาหาตัวแล้วก็หย่อนขาลงไปแล้วก็งอขึ้นมาพร้อมกับ pike up ขึ้นมาก่อน
งี้
อ
ใช่แล้วพอ plank ลงมาเนี่ยก็ยืดขาข้างนี้ออกมา
ืม
งี้เหรอ
หนึ่ง
งงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ถูกต้อง ไม่งงเอาขางอใช้ขาก่อน
งอ เงือบลงนี้
หย่อน
จานชอบให้มีท่าแบบหลากหลายอะแล้วสับสน
แล้วก็พุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไป pike up ขึ้นไปก่อนถูกต้อง
อ้า แล้วก็อย่างนี้
แล้วก็ยืดออกไปใช่
โอเค
อยากลองด้วยสปริงข้างขาไปขวาสปริงขาก่อนไหมอยากลอง
อ่ะ
feel ที่แตกต่างไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวงง
โอเคยืดออกไป plank ลงมาพร้อมกับยืดขาข้างนี้ออก ถูกต้อง
พิมพ์นับ
สามแล้ว อีกทีหนึ่ง เออหย่อนก่อนใช่ค่ะแล้วก็ขึ้น ฮึบแล้วก็มาเอาทุกอย่างด้านหลังโอเคพักก่อนได้
โอ้ย
ระหว่างพักเนี่ยก็สามารถเอาเท้าเนี่ยฉีกแบบเนี่ย
หน้ามืดป่ะ
เออเหรอคือเหงื่อซึมเลยอะ
เออ ใช่ทุกอย่างจะมาจากตรงนี้หมดเลย ห้า ป่ะนะ โอ้ ขอสักแปดที เจ็ด ไปอีกทีหนึ่ง
หน้าตาดูทรมาน
โอเคพักลงมา แล้วก็ เหมือนเดิมยืดตัวตรงๆยืดตัวตรงๆดึงตัวเองขึ้นมาเออแล้วพยายามผลักจากขาหลัง พยายามให้ตรงเนี้ยยืดไป ผลักไป ใช่ผลักไปพยายาม maintain มือตรงนี้ของตัวเอง
มันโดนตรงไหน
ไม่นะ
อะไรนะเราจะเป็นขาเหรอ
เป็นขาดีกว่าไหม
อันนี้อันนี้ก็คือยืดมากแต่ว่าไปไปไม่ไหวแล้ว
โอเค นี่จะช่วย
ไม่ไม่ต้องช่วย
ไม่ต้องช่วย โอเคหายใจเข้านะขอไปอีกนิดนึงนะ อ่า ดีค่ะ ฮึบยืดเออใช่สไลด์ตรงนี้ลงมา ถูกต้องค่ะ ไปนะหายใจเข้านะ พยายามกดตรงนี้ลง กลับเข้ามาขออีกรอบหนึ่งค่ะ ฮึบ
อันนี้คือยืดได้ส่วนไหนอะ
นี่
หน้าขาเหรอ
มันจะคล้ายๆกับลันช์แต่ว่ามันจะลึกกว่าที่พี่บัวทำเมื่อกี้นิดนึง
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะจับพี่บัวมาทดลองทำยืดตัวขึ้นมา ยืดยืดยืด
อ่า
โอเค
โอ เค
โอ๊ย
กลัว มันจะยืดตรงนี้ด้วยไหม
ตอนตอนนี้จิตใจอยู่ตรงนี้แล้ว
หายใจหายใจ
โอ๊ย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งดันกลับเข้าไป
อ่าไม่ต่อ
หายใจเข้านะ
หายใจไม่ได้แล้วตอนนี้
หายใจไม่ถูกแล้วงง
หายใจยาว
โอ๊ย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 
ถูกต้อง ถ้าอยากยืดอีกก็แค่เดินมือไปด้านใน
ไม่ไม่อยากแล้ว
เราติดขา
ไม่อยากแล้ว
โอเคดึงตัวเองกลับเข้ามา เออ
โอ้ตึงมากโอ้ my god โอ้
เดี๋ยวนี่นี่ เสร็จเอง
เสร็จเองพอแล้ว
นี่นะคะ พวกเราก็กำลังเดินทางไปคาเฟ่พอลลีฟ
ใช่
อยู่เท่าไหร่นะ ปีดียี่สิบหก พวกเราอะ
อืม
คือชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว ปะ
ไม่ใช่คน
คนนี้เขาก็ชอบไม่เขา
ค่ะเฮ้ย
<laughs> ไม่ล้อเล่นใช่ใช่ใช่
ชอบเมื่อก่อน มีช่วงหนึ่งเขาไปพิลาทิสตลอดก่อน
เออ ใช่
ใช่
ที่โควิดจะหนักๆ
ใช
ใช่นี่
เห็นเขาลง
่
ไปอาทิตย์ละแบบสองสามวันเลยเมื่อก่อนอะแต่พอโควิดก็คือพักจ้ะ
เออ นี่ก็ชอบไปนะ จริงๆ คือเมื่อก่อนก็ไปแบบอาทิตย์ละสามสี่วันเลย แต่ว่าพอคลาสรวมอะหลังๆไม่ค่อยกล้าไปแล้วแล้วก็คือ
เออ
อืม
เกรงใจคนอื่นด้วยบางทีเราถ่ายละครแล้วก็แบบ
ใช่
ใช
ต่อให้ตรวจ เอที
่
เค แล้วก็คือรู้สึกเกรงใจเขาอะไรเงี้ยอืม
อืม
ก็เลยต้องมาเหมือนแบบออกกันเองเนาะแบบมาหากิ่จกรรมที่แบบทำกันเองรวมกลุ่มกันเองได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่หรือบางทีก็คือจองคลาสแบบ private ไปเลย มันก็จะมีที่เล่นแบบ private อะไรเงี้ย
อืมช่วงนี้
อืม
อืม ประมาณนี้ โอ้
อยากกลับมาออกกำลังกายเหมือนกัน แต่ว่าแบบคือตอนนี้ถ้าไปออกเราต้องใส่หน้ากากอะมันหายใจลำบากเหมือนกัน
โอ้จริงๆอันนั้นก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งเหมือนกัน
เออหายใจไม่ได้เหมือนกัน
ใช
เนาะ
่
เคยพยายามแล้วแต่มันไม่ไหวอะ แล้วก็บางทีก็เคยเล่นออนไลน์ คือช่วงที่สตูดิโอปิดอะก็คือเล่นออนไลน์
เออใช่
แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเปิดปกติไง
อ่า
แล้ว
เขาก็จะไม่ค่อยมีออนไลน์ป่ะ
ใช่ มีแบบเจ็ดโมงหนึ่งทุ่มเงี้ย ซึ่งเป็นเวลาที่โมโมไม่ค่อยไหวอะ คือเจ็ดโมงก็ตื่นไม่ไหวหนึ่งทุ่มก็คือขี้เกียจเอาง่ายๆขี้เกียจแล้วเล่นมาทั้งวันแล้วอะไรเงี้ย เที่ยวเล่นอะ
แต่โมคือฟิตมากนะ
อืม
อ๋อมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่โมออกกำลังกายแบบตลอดเวลา
คือที่ออกเยอะๆอะเพราะว่าชอบกินไง
ก็เลยต้องออก
เออชอบกินมันไม่มีทางอื่นนอกจากออก เอาออกไปแล้วเราจะได้กินให้เท่าแบบที่เราอยากกินอะไรเงี้ย ดูเมนูเลยไหม
เออโอเคโอเคเดี๋ยวเปิดให้
เฮ้ยดูเมนูอีกอีกหนึ่งอย่างที่ชอบทำการบ้านเอาไว้แบบเวลาที่ถ่ายหรือโมมน
ไปถึงก็คือสั่ง
Happy Girl เราไปเที่ยวไปกินอย่างเงี้ย ก็คือทำการบ้านไปเลย จะได้ไม่ต้องแบบ เอ้ย
จะยังไงดีจะนู่นนั่น
กินอะไรดียัง
เออ
นี่
ไง เอาจริงไม่ชอบกินผักเลยอะสารภาพตามความจริง
เอาจริงแต่ละคนเนี่ยกินไม่เหมือนกันปะ
ใช่
พี่มาก็จะเป็นสายผักคือกินผัก
ฉันใส่เนื้อ
ใช
พี่บัวใส่แป้งจ้ะต้องยอมรับ
่ เออ
<laughs> ใช่ขอให้มีขนมปังเน้นขนมปังค่ะ
ส่วนพี่โมก็คือสายซูชิเหรอ
พี่เหรอ พี่กินทุกอย่างอะที่ไม่ใช่ผักอะ
เออขอให้มันอร่อยอ่ะ
อืม มีกาแฟด้วย
พี่พัด พี่พัดก็ไม่ใช่สายผัก เนี่ยเดี๋ยวนะ
ผัดผัดใส่เค็ม <laughs> อะไรก็ได้ที่เค็ม
และดอง
ขอพริกน้ำปลาเพิ่ม
และดองต้องต้องดูต้องไม่มันดูเยอะกว่านี้ได้ปะ
เข้าไปดูไอจีไหม อุ้ยมีโทสด้วยพี่บัว
อันนี้มันไม่ใช่ไง
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่เพอจะดูอันนี้แต่มันไม่ใช่อันนี้ไง
อันนี้นี่นี่นี่ ไม่ดูไอ้นี่ไปเลยเว็บอะเว็บที่คนรีวิวอะ อยู่เลนกลางจ้า
อ๋อโอเคเดี๋ยวนะ
ถึงสี่แยกเอกมัยเลี้ยวซ้าย
สวัสดีค่ะ โอเค
ฉันคือ Google Map ตัวจริง
จริงแล้วพี่โมก็จะไม่ชอบด้วยเวลาคนอื่นขับรถแล้วก็ขับรถไปด้วยเปิด Google Map ไปด้วยคือพิมเป็นคนติด Google Map มากพิมก็จะแบบขับไปดู
ไม่ได้ต้องดูเอง
Google Map ไปแล้วพี่โมก็จะนั่งข้างๆแบบกระวนกระวายแบบไม่เป็นไรพิมเดี๋ยวพี่บอกทางเดี๋ยวพี่บอกทางไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องดูแล้วขับรถขับรถอย่างนั้น
ล้อหล่น แล้วนี่เป็นคนที่ขับเองต้องดูเองด้วยนะให้คนอื่นบอกทางไม่ได้ถ้าสั่งแต่ผักจะกลับบ้าน
ไม่
ถึงแล้ว น่ารักมาก เอาปลา
เอาปลา snowfish เนาะอันหนึ่ง
แล้วก็มีพาสต้าปะ
นี่คือมีนี่ไงมีพาสต้าหลายอย่าง
กดกดกดเอาเอาเอา
มี squid ink
crab angel hair กดกดกดเลย
crab angel hair เหรอ เอาไม่เอา snowfish เหรอ
อ้าวไม่เอา snowfish หรอ
ทั้งคู่
ฮะ
จริงจัง
กดไปเลย
โอ้ยไม่เคยมากินกับโมมนอ่ะ <laughs> มันจะเป็นยังไง
โมโมพี่บัวต้องชิน คือทุกคนพยายามเบรกแต่ว่าโมโมสั่งโมจะกินโมอยากกิน มันมัน อาหารมาแล้วนะคะ
เบียร์นั้นจะเป็นแบบ
เรียบเรียบแต่ก็เลย
Camera eat first ซึ่งถ่ายไม่ได้
ก็ถ่ายไม่ได้
ทำไมอ่ะแหม
ถ่ายไม่เป็น
แต่เออถ่ายไม่เป็น
ถ่ายไม่เป็นแล้ว ไม่ทำได้วันละอย่าง
จริง นี่พี่โม นั่นพี่บัว
อันนี้คือ healthy ไปสำหรับเรามากเว้ย
ต้องกินไก่มัน
แต่ว่าเราอยากกินทัฟเฟิล
ขอบคุณค่ะ อืม
เผ็ดอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยไก่อร่อยมากเลยอ่ะ
ข้างในทรัฟเฟิลเยอะมาก เนี่ย
ขอชิมข้าว
ดำๆอ่ะดำๆคือทรัฟเฟิลอ่ะ
เอาข้าวปะ
อืม ดำๆคือทรัฟเฟิล
บ้าบอ
หรอหรือเปล่า
เอาข้าวปะ
มันคือ snowfish
No fish ที่โมสั่งเอง อยากกิน
angel hair แบบ
สรุปแล้วก็คือกินหมดอยู่ดีอ่ะ
จริงอุ๊ยฉัน
เอาจริง
เขาต้องงงอะว่าสามคนนี้กินอะไรเยอะขนาดนี้
ไม่เขาเขาชินคนโมโม HappyGirl อะ
อ๋อพี่หมา ทึ่งมาก
หืม
อร่อยอันนี้อร่อย
เนื้ออร่อยมากเลยอ่ะ
เอออร่อยเลยอ่ะดีนะที่สั่งอันเนี้ย
จริงโอเค
นี่ฉันอยากกินอันนี้เนี่ยขนมปังเป็นทรัฟเฟิลว่ะ
ขอชิมด้วยได้ป่ะ
ขอกินหน่อยได้ดี
เอาไงกดกดมาดี
แล้วก็กลับบ้าน
ได้ดี
กดมาดี
ได้ป่ะ
กดไปแล้ว
โอเคนี่คือขนมปังพี่บัวที่พี่บัวต้องกินคนเดียว
บ้าคนเดียวเลยเรา
เอากลับบ้านเลย
แล้วก็แล้วก็คือ
เป็นเครื่องดื่มสามแบบ
เครื่องดื่มที่เราก็คือเป็นเพื่อนกันได้ไงก่อน
คนมาที่นี่แบบ
อะไรนะพี่บัวไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ดูในรูปคิดว่ากินได้หมดไงแต่นี้รูปโอ้
ไม่ได้
โมอิ่มแล้วอะโมไม่อยากกินแล้ว
เฮ้ยข้างในคือ
เฮ้ย
ชุ่มฉ่ำมากเลยอ่ะ
ขอขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
เกลียด
มาแอบแบบนี้
เกลียดความอายเมื่อกี้
โอ้ยดูดิโอ้ยเด็กอ้วนเด็กอ้วนของจริง
มันหอมมากเลยอะ
เออมันหอมแบบทัฟเฟิล
บ้า แล้วเมื่อเช้าเราไปทำอะไรมา
นะออกกำลังกาย
เราออกนิดเดียวนะทุกคนเดี๋ยวก่อนเราออกกันนิดเดียวนะเว้ย
เราออกกำลังกายเพื่อมากินไง อาโม
ไม่เกี่ยว
มันไม่มีรสชาติแบบหมายถึงว่ามันมีรสชาติแต่มัน มันอยากกินกับคู่กับอะไรไม่รู้อะ
ชีส
หอมมากเลย โมเราอยากกินกันเลย
แต่มันไม่เลี่ยนนะ คือปกติอะพิมอะมันกินขนมปังแบบเนี้ยแบบที่เป็นไส้อะอย่างเงี้ยพิมจะเลี่ยน
อืม
แต่อันเนี้ยเหมือนตัวขนมปังมันก็ไม่ได้หวาน
อืม
มันก็เลยมันกรอบอะมัน
อืม
มันดีอะ
อืมอันนี้โมอยากนับเป็นของคาวอ่ะโมจะกินอันนี้
ใช่ใช่ใช่
โทส ไปค่ะ
พี่โมเอาเอสเปรสโซ่พี่ไปด้วย
ได้ได้ได้
เอ้ย อันนี้พี่ โอ้ว้าว โอ้ว้าวต้องหั่นยังไงวะ
French toast
นุ่มมาก นุ่มและกรอบมาก
บ้าบอ
อืม อ่ะ นี่ขอขอบ
อยู่ดีก็ควักเนย ขอบใช่ไหม
ไม่นี่ขอบฝั่งนี้ก็มี
นี่ไงนั่นก็มีขอบ
ไม่ไม่พี่กินอันนี้
อุ้ยแต่เขาได้กลิ่นว่ามันมี cinnamon
หรอโมไม่ชอบอ่ะ
อืมเขาก็ไม่เขาไม่ชอบ
มีอะไรนะ
cinnamon
จริงเหรอ
ใช่ไหมเขาได้กลิ่นไกล
มีมี
แต่ French toast มันต้องมี cinnamon อยู่แล้ว พิมชอบ cinnamon มาก ชนิดที่แบบโรยใส่ทุกอย่างบนโลกใบเนี้ย
ชุ่มเนย
จริงๆเขามีให้ใส่ไอติมขึ้นไปข้างบนก็ได้เนาะใช่ปะ
ไม่มันกินไม่เอาเพราะว่าพอละ ต้องตั้งสตินิดนึงกินเสร็จแล้วอิ่มมา
อิ่มมาก
ก
ๆตอนแรกอะยังไม่อิ่มเท่าไหร่แต่คือแบบพอสั่งขนมมาเราเจอขนมปังเขาไปสองอย่างอะ
ใช่
อ๋อโอเค
แต่อร่อย
โหวตค่ะ
ว่าอะไรชอบอะไรที่สุดเห
โหวต
เออโหวต
รอ
ชอบชอบอันที่เป็น snowfish
เหมือนกัน
เอ่ออันนั้นชอบสุด
อืมจริง
โอเค
สลัดก็ไม่แย่
วันนี้ก็กับพวกเรานะคะเทป healthy ที่ healthy จริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ออกกำลังกายสิบกินข้าวเก้าสิบอ่ะ
โอเค ฝากเทปนี้ด้วยนะฮะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายนะ
ย